ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการประจำปีการศึกษา 2564 นางสาวณัฐนิชาขามประภัย ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนไตรคามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นประวัติส่วนตัว นางสาวณัฐนิชาขามประภัย ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนไตรคามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2526 อายุ 38 ปี 11 เดือน ประวัติการศึกษา การศึกษาระดับปริญญาตรี ป.บัณฑิต ชื่อวุฒิวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเอกเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย การศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต ชื่อวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพครู วิชาเอกเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2551 ถึง 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งครูอัตราจ้างที่โรงเรียนศรีหนองกาววิทยา รวมเวลา 3 ปี 2 เดือน เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ถึง 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการที่โรงเรียนศรีหนองกาววิทยารวมเวลา 10 เดือน เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งพนักงานราชการที่โรงเรียนไตรคามวิทยา รวมอายุราชการ 14 ปี 5 เดือน งานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ งานสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี และกลุ่มสาระสุขศึกษาพละศึกษา สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 คาบ สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องพิเศษจำนวน 2 คาบ สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 2 คาบสอนรายวิชาการงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 คาบ สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 คาบ สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 1 คาบ สอนรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 คาบ สอนรายวิชาพละศึกษาบาสเกตบอล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 คาบ สอนรายวิชาพละศึกษาแบดมินตันชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 1 คาบ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอนรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 4 คาบ สอนรายวิชาแนะแนว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 คาบ กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 1 คาบ กิจกรรมชุมนุมการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 1 คาบ รวมทั้งสิ้น 21 คาบต่อสัปดาห์งานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับมอบหมายดังนี้ 1. จัดทำข้อมูลนักเรียน 2. กิจกรรมออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 3. กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูเวรยืนต้อนรับหน้าประตูโรงเรียนได้รับมอบหมายดังนี้ 1. ยืนต้อนรับหน้าประตูโรงเรียนทุกวันศุกร์ 2. ควบคุมดูแลและตรวจความเรียบร้อยเครื่องแต่งกายนักเรียน 3. ดูแลความเรียบร้อยบริเวณทั่วไปในโรงเรียน 4. คัดกรองโรคโควิด -19 ทั้งครูและนักเรียน การเรียนการสอน จัดเตรียมเนื้อหาก่อนสอน เตรียมสื่อการสอน และแจ้งจุดประสงค์ก่อนการสอนทุกครั้ง ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ในรายวิชาหลัก ได้แก่ แผนการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี และได้จัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ เข้ากับหลักสูตรสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน สนับสนุนให้นักเรียนแสดงออก และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะในการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ สมรรถนะ 5 ด้านดังนี้ 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่การสอน และหน้าที่รับผิดชอบอย่างมีความสามารถ เต็มความสามารถ เต็มเวลา เต็มกำลัง พัฒนาผลงานให้สร้างสรรค์จนบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. บริการที่ดี ข้าพเจ้ามีจิตใจบริการที่ดี ให้บริการแก่นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อนครู และหน่วยงานต่างๆ ด้วยความเต็มใจและเป็นมิตร 3. การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ ข้าพเจ้าเพียรพัฒนาตนเอง สั่งสมความรู้ ประสบการณ์ต่างๆ มาพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนางานที่ตนได้รับอบรม 1. การอบรมครอบครัวพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน 2. การอบรมเป็นผู้ช่วยครูฝึก นักศึกษาวิชาทหาร และคณะกรรมการการดำเนินการฝึกภาคปกติ ณ ศูนย์ฝึกย่อยหนองสองห้องวิทยา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น 3. การอบรมหลักสูตรออนไลน์ แนวทางการขับเคลื่อนระบบ PLC ณ ศูนย์พัฒนาวิชาชีพครูโรงเรียนบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี 4. การอบรมเชิงปฏิบัติการ งานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ณ โรงเรียนไตรคามวิทยาเป็นต้น โดยการนำเทคโนโลยีความรู้ใหม่ๆ มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับเกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ในโครงการสถานศึกษาสีขาว เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 2. ได้รับเกียรติบัตรการฝึกซ้อมกิจกรรม และจัดงานประเมินคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 จากผู้อำนวยการโรงเรียนไตรคามวิทยา 3. ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูดีไม่มีอบายมุขเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. ได้รับเกียรติบัตรรางวัลพนักงานราชการดีเด่น เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 จากนายกสมาคมผู้บริหารอำเภอหนองสองห้อง 4. การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ให้ความยุติธรรม ความเท่าเทียมกันกับสิทธิทุกคน รวมถึงมีจิตสำนึกของความเป็นครู ปฏิบัติตามวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างแน่วแน่ 5. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานด้วยความตั้งใจ เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และให้คำปรึกษาแก่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเพื่อนร่วมงาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อหน้าและลับหลัง ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่และรักษาเกียรติที่ดีสืบไป ขอจบการนำเสนอของนางสาวณัฐนิชาขามประภัย ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนไตรคามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ขอกราบขอบพระคุณค่ะ